TalkBack เวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์ นะครับ ตอนนี้ออกเป็นตัวเบต้าเพื่อนๆมีการแบ่งปันกันนะครับ ต้องขอขอบคุณผมก็ได้ข้อมูลมาจาก คุณสุรพงษ์และก็คุณวัชรินทร์นะครับ ในกลุ่มเรียนรู้เรื่อง ไอ ที ทางไลน์ก็เลยลองได้ ดาวน์โหลดตัวทดสอบหรือตัวเบต้าเนี่ยมาลองติดตั้งและใช้งานกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ยังเป็นตัวทดสอบหรือตัวทดลองกันอยู่นะครับ ซึ่งความสามารถใหม่ของ Google TalkBack เวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์ ก็เป็นชุดการเข้าถึงพิเศษของ Android นะครับ หรือ Accessibility Suite ตอนนี้ณปัจจุบันจริงๆ เรายังใช้เวอร์ชัน สิบสี่จุด เอ็กซ์ อยู่นะครับ แต่ตัวตัวนี้เป็นตัวทดสอบเนาะ สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ที่จะให้คนตาบอดสามารถเข้าถึงและใช้งาน ได้มากขึ้นสำหรับตัว Google TalkBack เวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์ นี้นะครับ ทีเด็ดที่สุดเลยก็คือนำความสามารถของ Gemini นะครับ เป็น เอ ไอ มาผนวกเข้ากับ Google TalkBack ซึ่ง สมมุติว่าอย่างเช่นผมอยู่ที่โฟกัสอยู่ที่ไหนก็ตามอย่างเช่นไอคอนตัวไหนดี
หน้าแรก โทรศัพท์
โทรศัพท์อย่างเงี้ยไอคอนโทรศัพท์นะครับ ผมอยากให้เขาอธิบาย ไอคอนตัวนี้อธิบายในส่วนของรูปภาพที่โฟกัสอยู่อธิบายในส่วนของหน้าจอที่อยู่ เราก็เปิดเมนู TalkBack เราต้องอยู่ที่นั่นนะครับผมเปิดเมนู TalkBack ปุ๊บ เปิดสิครับเปิดเปิดอ่ะมา
เมนู TalkBack
แล้วเราก็ปัดขวามา
อธิบายรูปภาพ
เนี่ยก็จะมีเมนูอธิบายรูปภาพอยู่ในเมนูต่างๆแล้วเนี่ย
อ่านจากรายการที่โฟกัส
เนี่ยครับ
คัดลอกวลีที่พูดล่าสุด
ก็จะอยู่ในเมนูต่างๆที่อยู่ในเมนู TalkBack ที่เราอาจจะเคยเจอเมนูนี้ตั้งแต่ TalkBack เวอร์ชันก่อนแต่เวอร์ชันนี้เขาผนวกความสามารถของ
อ่านจากอธิบายรูปภาพ
Google Gemini มานะครับเป็น เอ ไอ ทำให้สามารถอธิบายออกมาได้เป็นแบบนี้เลยนะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ อ่ะเนี่ยเขาก็จะตึ้ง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 
ตรวจพบรูปภาพ
อ่ะเขาก็จะบอกตรวจพบรูปภาพ
ปิดปุ่มรูปภาพนี้แสดงโทรศัพท์โดยมีพื้นหลังสีขาว
อ่ะ
และโทรศัพท์สีน้ำเงิน
อ่าต้องขออภัยนะพอดีมีการบันทึกหน้าจอทำให้ จริงๆเขาจะอ่านออกมาให้อัตโนมัติประโยคนี้เลยอะครับผมเนี่ย
ปิดปุ่ม รูปภาพนี้แสดงโทรศัพท์โดยมีพื้นหลังสีขาว และโทรศัพท์สีน้ำเงิน
นี่ก็เป็นโลโก้เหมือนพื้นหลังสีขาวโทรรูปโทรศัพท์สีน้ำเงินเป็นโลโก้ของไอคอนแอปพลิเคชันโทรศัพท์ของผมนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปัดอ่านซ้ำโดยการปัดขวา
ปิดปุ่ม
ก็จะมีปุ่มปิดถ้าเราไม่ไม่ต้องการอ่านซ้ำแล้วก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งแต่ต้องถ้าคุณต้องการอ่านซ้ำก็หนึ่งนิ้วปัดซ้ายย้อนกลับมา
รูปภาพนี้แสดงโทรศัพท์โดยมีพื้นหลังสีขาว และโทรศัพท์สีน้ำเงิน
อ่า ถ้าเราอ่านจบแล้วมีสองวิธีการคือหนึ่งปัดขวามาที่ปุ่ม
ปิดปุ่ม
ปิดแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งหรือกดปุ่มกลับครับอ่าเราใช้ความสามารถของ TalkBack ก็ได้นะครับหนึ่งนิ้วลงแล้วเลี้ยวซ้ายหรือแตะที่ปุ่มกลับอ่า เนี่ยครับอ่าเดี๋ยวนะครับ เราต้องหนึ่งนิ้วอ่ะง่ายๆสุดดีกว่าเนาะปัด
รูปภาพปิดปุ่ม
ปัดขวามาหนึ่งครั้งที่ปุ่มปิดแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งบางคนบอกว่าหนึ่งนิ้วลงเลี้ยวซ้ายไม่ถนัดเลยก็ปัดขวาทีหนึ่งที่ปุ่มปิดแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
Pixel Launcher
อ่ะก็จะกลับมาหน้าหลักนะครับผมเอ่อเดี๋ยวเราลองไปใช้ในส่วนของการถ่ายรูปดูนะ
อูหน้าแรก การตั้งค่า
อ่ากล้องกล้องถ่ายรูปนะครับอ่ะ
กล้องถ่ายรูป หน้าจอหลักหนึ่งจากสี่เปลี่ยนเป็นโหมดกล้อง
ผมเข้ากล้องถ่ายรูป
กล้องถ่ายรูป
อ่าแล้วก็
ศูนย์ใบหน้าปิดการแชร์ผ่านโซเชียล
อ่า ตอนนี้ ผม
หนึ่งใบหน้าซ้ายความกว้าง
หนึ่งใบหน้ากด
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของหน้าจอหนึ่งใบหน้ากึ่งกลางความกว้างสามสิบเปอร์เซ็นต์ของหน้าจอถ่ายภาพและ
แชะ อ่าถ่ายแล้ว อ่าถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับอันนี้ ถ่ายรูปผมเองนะครับอ่าแล้วผมก
ส็ลับเป็นโหมดภาพบุก
ไปที่
เปลี่ยนเป็น แกลเลอรี่รูปภาพ
แกลเลอรี่รูปภาพนะครับผมมาที่ก็คือเดี๋ยวเราก็ถ้าเราได้รับรูปเราได้รับรูปจากใน
ฟาทาส
ไลน์ หรือเราได้รับรูปจาก Messenger หรือเราถ่ายรูปเองแบบเนี้ยเราก็ไปโฟกัสอยู่ที่เมนูตัวรูปภาพเนี่ย
ภาพที่ถ่ายเมื่อห้า กรัมไก่ยอยาจุดสองศูนย์สอง สี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีปุ่ม
เนี่ยครับเราก็มาโฟกัสเอา cursor หรือตัวกรอบนะครับมาโฟกัสที่ตำแหน่งของรูปภาพอย่างเช่นถ้าในไลน์เราก็ปัดไปเจอรูปภาพนั้นพอเจอรูปภาพอาจจะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้ใหญ่หรือว่าลองลองอยู่ที่รูปภาพไลน์ก็ได้นะอ่าแต่ผมขอสาธิตอย่างนี้ซึ่งเราก็เหมือนเดิมครับเปิดเมนู TalkBack ปุ๊บ
เมนู TalkBack
อ่าแล้วผมก็ปัดขวามาทีหนึ่ง
อธิบายรูปภาพ
คุณก็หาเมนูนี้ครับอธิบายรูปภาพแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บเขาก็จะประมวลผลให้เรานะครับอ่าช้าเร็วขึ้นอยู่กับเอ่อ
ตรวจพบรูปภาพ
นะครับจริงๆเขาต้องอ่านให้อัตโนมัติแต่พอผมใช้การบันทึกหน้าจอเขาเลยไม่อ่านให้ผมนะครับเนี่ยเขาจะอ่านแบบเนี้ย
ปิดปุ่ม This is a picture of a man with a white shirt and a black necklace. He has a big one short dark hair. One is smiling with his eyes closed. The background is a solid green. The man look happy when relaxed.
เนี่ยรอบเนี้ยไม่ยอมแปลเป็นภาษาไทยให้ผมนะครับตอนเนี้ยผมต้องบอกว่าทุกครั้งที่ผมเอ่อทำสื่อมันจะเกิดอาการแบบนี้ก่อนก่อนที่จะเข้าเนี่ยลองทดสอบยังไงเขาก็แปลเป็นเอ่อภาษาไทยให้ผมนะอ่าน
ปิดปุ่ม
อ่าโอเคปิดไปก่อนแล้วกัน
ฟาทาส
เนี่ยอ่าโอเคเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ภาพที่ถ่ายเมื่อ
รูปภาพ
ห้ากรัมไก่ยอยาจุดสองศูนย์สอง
อ่า
สี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบ
เราสามารถนะครับไปตั้งค่าตั้งค่าทางเขาเรียกว่าการใช้การใช้ท่าทางสัมผัสเนี่ยอื่นๆมาเราไม่ต้องเข้าเมนู TalkBack ปัดไปหาคำอธิบายภาพอ่าแล้วก็เคาะใช่ไหมครับผมอ่าให้อธิบายภาพคืออ่าอย่างผมผมไปตั้งสี่นิ้วแตะสามครั้งซึ่งมันยังไม่มีหรือคุณจะไปเอาคำสั่งที่มีแล้วแล้วไปใช้แทนอย่างเช่นหนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวาบางคนหรือหนึ่งนิ้วนิ้วลงเลี้ยวขวาซึ่งมันซ้ำซ้อนกันเนี่ยเอามาใช้หนึ่งอันเป็นอธิบายภาพก็ได้อย่างเช่นผมตั้งผมอยู่ตรงนี้ปุ๊บผมไม่ต้องเปิดเมนู TalkBack ผมใช้สี่นิ้วแตะสามครั้งตึกตึกตึกอ่านี่ครับเขาก็จะมาเลยอ่า
ตรวจพบรูปภาพ
นี่ครับ
ปิดปุ่ม A man is wearing a white shirt one is smiling with his eyes closed ปิดปุ่ม
อ่านี่ครับ โอเคขออนุญาตออกก่อนนะครับ
ฟาทาส
คือ
Pixel Launcher หน้าจอหลักหนึ่งจาก
บางบางจุดบางที่เขาอาอาจจะยัง มีการอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ซึ่งอาจจะเจอบางส่วนนะครับ แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่ากับบาง เอ่อ ตัว ตัว ที ที เอส บาง ที ที เอส ก็จะไม่ยอมอ่านเป็นภาษาไทยนะครับ ผมลองกับเสียงของ Vocalizer ลองกับ Google อ่านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองสมมุติเป็นตรง
วัดมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายทั่วไปยี่สิบเจ็ดองศา
อ่าเนี่ยพายุตรงนี้แล้วกัน ตรงเนี้ยที่เป็นที่เป็นเหมือนกับ เอ่อ ตัววิดเจ็ตของสภาพอากาศนะครับ แล้วผมก็จะใช้ เอ่อ ท่าทางสัมผัสที่ผมตั้งไว้ให้อธิบายภาพ ตึกตึกตึก อ่า ดูสิครับว่าเป็นไง
ตรวจพบรูปภาพ
นี่ครับตัว
ปิดภาพแสดงสภาพอากาศที่มีสัญลักษณ์ของฝนฟ้าคะนองพร้อมกับอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และข้อความที่บอกว่าเวลา ห้าโมงเย็น
เนี่ยครับ คือ อ่า เท่าที่ทดสอบนะครับ ก็ถือว่าหลายๆที่หลายๆจุดนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะ อ่า ให้เขาอธิบายออกมาเป็นภาษาไทย แล้วก็ในข้อความนั้นได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรา
ปิดปุ่ม
อ่า ปัดขวามาปิด
Pixel Launcher
มาเรียนรู้กันดีกว่า แต่ว่าบางจุดเราก็พบว่ายัง ยังมีการแบบว่า เอ่อ อธิบายออกมาเป็นภาษาอังกฤษบ้างอย่างที่เจอนะครับผม แต่ว่าตอนที่ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ คือเข้าไปที่แอป ไลน์ หรืออะไรเนี่ย เจอรูปภาพ เขา เขาอธิบายเป็นภาษาไทยมาเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย พบว่าเขาอธิบายเป็นไทยแล้ว ก็นิดๆหน่อยๆที่บางครั้ง จงต้องมาเป็นตอนทำสื่อทุกทีเลย แต่ว่าเนี่ยให้เห็นเลยว่านี่คือการทำสื่อแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเจอในสถานการณ์จริง แล้วถ้าเพื่อนๆเจอก็ไม่ต้องสงสัยเป็นเหมือนกันครับผม ดังนั้นแต่ตอนนี้เป็นตัวทดสอบในอนาคตเขาคงจะทำให้มันสมบูรณ์กว่านี้ เพราะว่า TalkBack ตอนนี้ผูกกับ Gemini เอ ไอ สุดเก่งของทาง Google แล้วนะครับ เรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่า TalkBack เวอร์ชันสิบห้า ที่เราจะได้ใช้กันอีกไม่นานเนี่ย เพราะ เพราะว่าถ้าตัวเต็มออกมาคุณจะได้ใช้กันนะครับ อ่า ผมมาลองก่อนสำหรับตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ลองก่อนกับเครื่องที่ไม่ใช่ของ Samsung นะครับ เครื่อง เครื่องหลายๆเครื่องถ้ามีการแบ่งปันไปก็สามารถลองติดตั้งได้ แต่ว่ามันยังเป็นตัวทดลองนะครับ อาจจะมีบั๊กหรือเปล่าอันนี้ตอนนี้เท่าที่ใช้มายังไม่เจอนะ อ่ะ ผมจะไปที่การตั้งค่า TalkBack นิดนึงนะครับ
เมนู TalkBack การทำงานของระบบ
อ่า ปึ๊บ
การตั้งค่า TalkBack
อ่ะ ไปที่การตั้งค่า TalkBack นะครับ
การตั้งค่า TalkBack
เดี๋ยวเราจะขออนุญาต
ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack หนึ่งจากยี่สิบเอ็ด อยู่ในรายการจุดสองหนึ่งรายการ
ฟีเจอร์ เดี๋ยวนี้ค่อนข้างดีคือเราสามารถ เอ่อ เขาจะแจ้งฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack เวอร์ชันใหม่เลย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้และอ่านและฟังไปพร้อมกันครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack ปุ๊บ
ยินดีต้อนรับสู่ TalkBack ที่อัปเดตแล้ว
นะครับ ยินดีต้อนรับนะ
หน้าหนึ่งจากห้า
อ่า
คุณจะได้รับการอัปเดตเกี่ยวกับสิ่งต่อไปนี้
ผมจะปัดให้เพื่อนๆฟังนะครับ
คำอธิบายรูปภาพโดยละเอียด ทีมสนับสนุนคนพิการของ Google
อ่า อันนี้ก็อีกหนึ่งอัน
ตัวเลือกการพูดรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์
อืม
คำสั่งใหม่สำหรับจอแสดงผลอักษรเบรล
โอ้ ถ้าคนที่มีเครื่องอักษรเบรลนะผมไม่มีอันนี้
ท่าทางสัมผัสใหม่สำหรับแป้นพิมพ์อักษรเบรล
โอ้ อักษรเบรลซะเยอะนิดนึง
คุณจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ในอีกไม่กี่หน้าจอ ถัดไปปุ่ม
อ่าถัดไปเลยนะครับ ไปดูรายละเอียดกันดีกว่า เคาะปั๊บ
คำอธิบายรูปภาพโดยละเอียด
อ่า คำอธิบายรูปภาพโดย
คำอธิบายรูปภาพโดยละเอียด หน้าสองจากห้า คุณสามารถได้ฟังคำอธิบายรูปภาพโดยละเอียดซึ่งทำงานโดยระบบ Generative เอ ไอ ได้แล้ว หากต้องการเปิดฟีเจอร์ ให้หยุดที่ รูปภาพคุณสามารถได้ฟังคำอธิบายรูปภาพโดยละเอียดซึ่งทำงานโดยระบบ
ขออนุญาตนะครับ
Generative เอ ไอ ได้แล้ว หากต้องการเปิดฟีเจอร์นี้ ให้หยุดที่รูปภาพด้านล่าง เปิดเมนู TalkBack แล้วเลือกอธิบายรูปภาพ
เหมือนอันนี้ก็อย่างที่ผมแนะนำนะครับ เราก็เปิดเมนู Talk เอ่อ สามนิ้วแตะหนึ่งครั้งหรือหนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวาเพื่อเปิดเมนู TalkBack นะครับ แล้วก็ปัดไปที่อธิบายรูปภาพ แล้วก็เคาะเวลาที่เราต้องอ่าการดูรูปหรือเราหยุดที่ตรงไหนแล้วอยากให้เขาอธิบายภาพออกมาให้เราฟังนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานโดยการใช้ เอ่อตัว เอ ไอ นะครับ อย่าง Gemini มาช่วยแล้วกันนะครับผม อ่า ข้อความประมาณนี้
รูปภาพตัวอย่าง เปิดเมนู TalkBack และเลือกอธิบายรูปภาพเพื่อฟังคำอธิบายโดยละเอียดรูปภาพ
เนี่ย คุณอยากลองเขาก็บอกตรงนี้คือรูปภาพตัวอย่างนะครับ เราก็ใช้ สาม นิ้วแตะหนึ่งครั้งก็ได้ปุ๊บ
เมนู TalkBack
แล้วก็ปัดขวามา
แสดงรายการ อ่านจากรายการที่โฟอธิบายรูปภาพ
อ่า ปัดมาจนเจออธิบายรูปภาพแล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ เขาก็จะตึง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 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีการแปลออกมาให้เรา
ตรวจพบรูปภาพปิดปุ่ม
อ่านี่ครับ
The image shows the white table with a laptop, the plant, the vase, the cup, the pencil holder. The laptop is open one has a blank screen. The plant is in the part one is to the left of the laptop. The vase is to the right. ปิดปุ่ม
คือ
คำอธิบายรูปภาพโดยละเอียด
คือต้องบอกเลยว่า เอ เวลาที่ เวลาที่ทำสื่อ จะแปลไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะ เอ่อ บอกเลยนะครับว่าใช้การบันทึกหน้าจอหรือเปล่า แต่ว่าอย่างที่ อย่างที่บอกครับว่ายังตอนนี้ยังเป็นตัวทดสอบบางครั้งเขาก็แปล แปล ยังไม่แปลภาษาไทยให้เรา บางครั้งเขาก็แปล ดังนั้นนะครับ เอ่อ การใช้งานตามปกติเนี่ยผมพบว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยแปลไทยหมดเลย แต่ว่าพอตอนนี้ผมเปิดบันทึกหน้าจอไปด้วย เขาก็บางทีก็แปลให้ไม่แปลให้อาจจะยังอยู่ในตัวทดสอบนะครับ แหมหน้าแตกเพลง แต่ว่าเอาเป็นว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทางที่ดีแล้วกัน ปัดขวามา
คุณเปลี่ยนการตั้งค่านี้ได้ตลอดเวลาในหมายเหตุ
อ่า
ระบบอาจยังไม่รองรับบางภาษา
อ่า รองรับแล้ว แต่ว่าเหมือนเหมือนกับว่ามัน มันบางทีก็ยังไม่ยอมแปลไทยให้เราอะเนาะ
ดูข้อมูลเพิ่มเติมถัดไปปุ่ม
อ่า เราก็กดถัดไปครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ทีมสนับสนุนคนพิการของ
อ่า
Google
นี่ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งคือทีมสนับสนุน เอ่อ แต่ผม ผมเองก็ยัง เอ่อ เห็นเมนูแล้วแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวบอก บอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
ทีมสนับสนุนคนพิการของ Google
อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Google TalkBack
หน้า สาม จาก ห้า
อ่า
ทีมสนับสนุนคนพิการของ Google พร้อมให้ความช่วยเหลือด้วยฟีเจอร์การช่วยเหลือพิเศษ และเทคโนโลยีอำนวยความสะดวก ซึ่งรวมถึง TalkBack หากต้องการตรวจสอบวิธีติดต่อที่มี หรือรายงานปัญหา ให้ไปที่การตั้งค่า TalkBack ติดต่อทีมสนับสนุนคนพิการของ Google
อ่าเขาก็จะบอกว่ามาที่ตัว TalkBack นี่แหละครับ แล้วก็เข้าไปหาทีมผู้สนับสนุนนะครับผม
ดูข้อมูลเพิ่มเติมถัดไปปุ่ม
อ่าถัดไปหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งอ่า
ตัวเลือกการพูดรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์
อืม
ตัวเลือกการพูดหน้าสี่จากห้าตอนนี้คุณควบคุมได้ว่าจะให้ TalkBack พูดเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์ทั้งหมดส่วนใหญ่หรือบางส่วนได้หากต้องการเลือกระดับรายละเอียดที่คุณต้องการให้ไปที่การตั้งค่า TalkBack การพูดรายละเอียดพูดเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์เคล็ดลับคุณยังใช้การควบคุมการอ่านเพื่อเปลี่ยนวิธีที่ TalkBack พูดเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์อย่างรวดเร็วในขณะที่ไปยังส่วนต่างๆได้ด้วยหากต้องการตั้งค่าให้ไปที่ปรับแต่งเมนูปรับแต่งการควบคุมการอ่าน
อ่า อ๋อโอเคก็ก็ถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งอย่างสำหรับการที่ทำให้ปรับแต่งตัวตัวเอ่อตัวข้อมูล punctuation น่ะเออพวกสัญลักษณ์ต่างๆ ได้ง่ายและสะดวกขึ้นนะครับผมแบ่งส่วนว่ามีอะไรส่วนใหญ่บางส่วนทั้งหมดเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ดูข้อมูลเพิ่มเติมถัดไปปุ่ม
อ่าถัดไปปุ๊บ
คำสั่งและท่าทางสัมผัสใหม่สำหรับอักษรเบรล
อันอันเนี้ยผมเองอาจจะขออนุญาตข้ามเร็วหน่อยเนาะเพราะเขาจะมีท่าทางใหม่ๆเนี่ยเพียบเพียบเลย
คำสั่งหน้าห้าจากห้าคุณสามารถใช้คำสั่งและท่าทางสัมคำสั่งของจอแสดงผลอักษรเบรลส่วนหัว
เนี่ย เนี่ย
เลือกจากเคอร์เซอร์จนถึงจุดเริ่มต้นของกล่องข้อความกด Space และจุดหนึ่ง สอง สาม เจ็ดแปด
เนี่ย เขาจะมีท่าทางการควบคุมด้วยแป้นพิมพ์อักษรเบรลหรือ Braille Display ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเนี่ย
เลือกจากเคอร์เซอร์จนถึงจุดสิ้นสุดของกล่องข้อความกด Space และจุดสี่ ห้า หก เจ็ดแปด
เนี่ยครับ อันนี้ผมเองอาจจะไม่ค่อยได้มีความรู้แต่ว่าใครใช้ Braille Display อยู่ก็มาศึกษาการใช้แป้นพิมพ์แป้นพิมพ์ลัดใหม่ๆกันนะครับผม
ท่าทางสัมท่าทางสัมก่อนหน้าปุ่ม
อ่า อ่าเดี๋ยวนะครับ
เสร็จสิ้นปุ่มท่าทางสัม
อ่า โอเค
เลือกจากเคอร์เซอร์
เสร็จสิ้นเสร็จ
ก่อนหน้าปุ่ม
อ่าเสร็จสิ้นอ่าเสร็จสิ้นนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ข้อมูลที่เขามี
เสร็จสิ้นปุ่ม การตั้งค่า TalkBack
โอเคนี่ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆใน TalkBack อ่ะแล้วเอ่อติดเอามีอะไรใหม่มั่งเนี่ย
เสียงการตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความจุดสามจากยี่สิบเอ็ด
ที่เขาบอกของใหม่นะครับพอเราอยู่ในการตั้งค่า TalkBack ตอนนี้เราอยู่ในการตั้งค่า TalkBack นะครับเมนูใหม่อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ไปที่ด้านล่างๆนะครับผมอ่า
การการปรับ คำอธิบาย เปิด TalkBack ที่
เนี่ยครับ
การตั้งค่าขั้นสูงจุดหนึ่งหกเปิด TalkBack ที่ Play Store เวอร์ชัน TalkBack ปัจจุบัน สิบห้าจุดศูนย์ สิบเจ็ดจากยี่สิบเอ็ด
อ่าตอนนี้นี่ก็เป็นยืนยันว่าเราเป็น TalkBack สิบห้าจุดศูนย์ แต่เป็นตัวทดสอบก่อนนะ
บทแนะนำและความช่วยเหลือส่วนหัวจุดบทแนะนำของความช่วยเหลือและติดต่อทีมสนับสนุนคนพิการของ
อ่าเราก็ปัดขวามาเรื่อยๆ
Google รับความช่วยเหลือในการใช้ TalkBack หรือรายงานปัญหาจุดสองหนึ่งจากยี่สิบเอ็ด
เขา อืม เขาก็จะมีเมนูนี้ครับติดต่อผู้สนับสนุนน่ะเป็นทีมทีมสำหรับ support เรานะครับสามารถกดเข้าไปเขาก็จะเปิดเข้าสู่ปึ๊บ Google Chrome ตอนนี้ก็จะเปิด Google Chrome
Chrome ศูนย์เปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์แถบความคืบหน้าติดต่อทีมสนับสนุนผู้พิการของข้ามไปที่เนื้อหาหลักยุบแล้วเมนูหลักปุ่ม
เนี่ยครับ เนี่ย ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับบอกว่าตอนนี้เราสามารถโทรได้ไหมเราสามารถแชทผ่านช่องทางไหนได้บ้างเขาก็จะบอกว่าให้บริการตอนไหนถึงตอนไหนซึ่งดูแล้วหลายๆบริการในประเทศไทยเราก็ อาจจะ อืม เหมือนกับว่าเมื่อเช้าเนาะ อาจจะเช้าไปก็ ก็บอกยังไม่มีอ่ะ
Google Accessibility ควักค้นหาศูนย์ช่วยเหลือปุ่ม
เนี่ย เนี่ยค้นหาศูนย์ช่วยเหลือ
บัญชี Google ติดต่อทีมสนับสนุนผู้พิการของ Google ส่วนหัวหนึ่ง
อ่า ก็ ก็เหมือนตรงนี้ต้องเรียนรู้การ อ่า ใช้งานนิดนึงนะครับ
ทีมสนับสนุนผู้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญ ส่วนหัวสอง
เนี่ยครับ
หากต้องการติดต่อผู้เชี่ยวชาญ ให้เลือกตัวเลือกการสนับสนุนแล้วไปที่ลิงก์ของการสนับสนุนดังกล่าว หากช่องทางติดต่อระบุว่าไม่พร้อมให้บริการ โปรดดูแบบสำรวจผู้ใช้
เนี่ย ก็ ก็มีบางบริการอย่างเช่นการโทรเมือง เหมือนกับว่าเมืองไทยก็ยังไม่ได้รับบริการนี้เนาะ
รายการภาษาและเวลาทำการ
อ่า
ลิงก์
เนี่ย ก็จะมีพวกรายการภาษาและเวลาทำการให้เราสามารถเข้าไปสำรวจภาษา ภาษาไทยรองรับไหม
เพื่อดูว่าจะพร้อมให้บริการเมื่อใดโทรศัพท์
เนี่ย
ส่วนหัวสาม
เนี่ย โทรศัพท์ตอนนี้เป็นไง
ช่องทางติดต่อไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้ดูเวลาทำการและภาษาด้านล่าง
เนี่ย โทรศัพท์ยังไม่ได้เนาะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เรายังไม่สามารถโทรโดยตรงเพื่อขอการสนับสนุนได้ แต่เพื่อนๆก็สามารถโทรเข้า หนึ่งสี่หนึ่งสี่ บริการหมอคอมนะครับ กด เก้า และกด หนึ่ง ในวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง ขายของกันเลยทีเดียวก็มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้นะครับ เท่าที่ผมพอให้ข้อมูลได้ละกัน
แชทส่วนหัวสาม
นะแชทได้ไหม
ช่องทางติดต่อไม่พร้อมใช้งานในขณะนี้ดูเวลาทำการและภาษาด้านล่าง
อ้าว แชทก็ยังเหรอ แชทก็ยังด้วยอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ละกัน นี่ก็คือเป็นฟีเจอร์ ถ้าต่อไปเขามีบริการสนับสนุน เราก็จะได้โทรไป แจ้งปัญหาหรือขอความ ความรู้ข้อมูลในการใช้งานและแก้ไขปัญหากับทีมสนับสนุนของทาง Google ได้นะครับ โอเค ผมขออนุญาตกดย้อนกลับออกมา
การตั้งค่า TalkBack
อ่ะ ใน ในส่วนของในหนึ่งเมนูที่
คำอธิบายรูปภาพและไอคอนจุดหนึ่งหนึ่งจากปิด
เอ่ออ่ะนี่นี่
Proximity Sensor เพื่อแสดงรายการที่คำอธิบายรูปภาพและไอคอนจุดหนึ่งหนึ่งจากยี่สิบเอ็ด
ตอนนี้ ในเมนูนี้แหละครับที่น่าสนใจนะครับ ผม ผมว่าน่าสนใจเลยคืออยู่ในการตั้งค่า TalkBack นะครับ ก็คือเมนูคำอธิบายรูปภาพเนี่ย ผมกดหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้ามา
คำอธิบายรูปภาพและไอคอน
อ่า จะมีสิ่งที่น่าสนใจคือ
นำทางขึ้น ดูคำอธิบายรูปภาพ เอ ไอ โดยละเอียดเมื่อเลือกอธิบายรูปภาพจากเมนู TalkBack รวมถึงยังดูคำอธิบายอัตโนมัติเมื่อโฟกัสที่รูปภาพหรือไอคอนหนึ่งหนึ่งได้ด้วยคำอธิบายอัตโนมัติสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจุดหนึ่งจากห้าอยู่ในรายการจุดห้าคำอธิบายรูปภาพโดยละเอียดเปิดสวิตช์จุดสองจากห้า
อ่าเนี่ยครับ สวิตช์นี้ต้องเปิดนะครับ ถ้าจะใช้แบบผมเมื่อสักครู่นี้นะครับ คำอธิบายรูปภาพโดยละเอียดตอนที่คุณติดตั้งเสร็จแล้วก็จะถามว่าจะเปิดไหม เราก็เปิดนะครับ แต่ผมที่ผมยังใช้ไม่ได้ตอนนี้เนี่ย ตัวเนี้ย
คำอธิบายรูปภาพอัตโนมัติปิดจุดสามจากห้า
คำอธิบายรูปภาพโดยอัตโนมัติเนี่ยปิดอยู่ แต่ผมจะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
จำเป็นต้องดาวน์โหลดสำหรับคำอธิบายรูปภาพอัตโนมัติ
อ่า เขาบอกต้องดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตัวนั้น ตัว Data ของเขาหรือข้อมูลของเขา
คุณจะได้ยินยกเลิกคุณจะได้ยินคำอธิบายสั้นๆเมื่อโฟกัสที่รูปภาพในแอปที่รองรับ
อ่า เนี่ย แอปที่รองรับก็เรา เวลาเราเจอรูปภาพเขาก็จะมีคำอธิบายสั้นๆแบบอัตโนมัติเลย เราก็ปัดขวามาที่
ยกเลิกดาวน์โหลดปุ่ม
ดาวน์โหลดนะครับ แล้วผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปั๊บ
คำอธิบายรูปภาพและไอคอน
เขาก็จะบอกผมว่า เออคือพอบันทึกหน้าจอเขาไม่พูดนะเขาก็จะบอกผมว่าตอนนี้ยังดาวน์โหลดตัวตัว Data ไม่ได้อะน่าจะน่าจะเป็นพอเป็นตัวทดสอบอยู่เนาะเนี่ย
ลูกนำทางขึ้นปุ่ม
อ่า เดี๋ยวนะครับ
คำอธิบายรูปภาพอัตโนมัติปิดจุดสามจากห้าอยู่ในรายการจุดห้ารายการ
เนี่ยมัน เขาเขาจะมีการแจ้งนะครับ แต่พอผมบันทึกหน้าจอก็การแจ้งนั้นก็เลยโดนตัดไปนะครับ เนี่ยเหมือนกันกับ
คำอธิบายไอคอนอัตโนมัติปิดจุดสี่จากห้า
คำอธิบายไอคอนอัตโนมัติเราถ้าเรากดเข้าไปก็จะต้องให้เราดาวน์โหลด แต่ตอนนี้เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์เขายังไม่ได้ปล่อยตัว Data นี้ให้กับเรานะครับผมเนี่ย
คำอธิบายอัตโนมัติสำหรับข้อความในรูปภาพเปิดใช้งานสำหรับรูปภาพที่ไม่มีป้ายกำกับเท่านั้นจุดห้าจากห้า
อ่าอันเนี้ยก็ก็ก็ดีเลยนะ ต่อไปเราเจออ่าภาพอ่าพวก unlabel อ่ะปุ่มที่มันไม่มีไม่มีป้ายกำกับนะครับ หรืออะไรที่ไม่มีป้ายกำกับอ่าแล้วมีข้อความอยู่มันจะดึงข้อความมาอ่านให้อัตโนมัติเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่น่าสนใจอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนออกมาก่อน
การตั้งค่า TalkBack
หัวข้อหนึ่งที่เออไม่รู้ว่ามีมาก่อนไหมแต่ผมอืม
การควบคุมส่วนหัวจุดหกจากยี่สิบเอ็ดอยู่ในปรับแต่งโฟกัสปรับแต่งท่าทางสัมผัสจุดแปดจากยี่ปรับแต่งเมนูจุดเก้าจากยี่สิบเอ็ด
ถ้ามีมาก่อนแล้วขออภัยเนาะ เนี่ย ตรงหัวข้อปรับแต่งเมนูเนี่ยครับผมเข้าไปแล้วผมก็เลือกปรับแต่งตัวควบคุมการอ่านนะครับ ผมไปเอาอันนึงมา ผมไปเอาอันนึงมาก็คือเดี๋ยวนะครับ
เลื่อน
เนี่ยเลื่อนสามนิ้วปัดขึ้นอ่า
ความเร็วในการพูดเลื่อน
หรือสามนิ้วปัดลง
ระดับเสียงการช่วยเหลือพิเศษ
ผมเพิ่มเลื่อน
เลื่อน
เนี่ยมาไว้อยู่ในตัวควบคุมการอ่านนะครับสามนิ้วปัดขึ้นหรือสามนิ้วปัดลงเนี่ย
ระดับเสียงเลื่อน
เลื่อนนะครับทำให้พอเราอยู่ที่เลื่อนนะตัวตัวควบคุมแบบเลื่อนนะครับ เราสามารถหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ปิด Proximity Sensor เพื่อหยุดเสียงพูด
เนี่ยหนึ่งนิ้วปัดลง
ปรับแต่งเมนูจุดเก้าจากยี่สิบเอ็ดแสดงรายการที่
เนี่ยหนึ่งนิ้วปัดลงอ่าหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ปิด Proximity Sensor เพื่อหยุดเสียงพูดเปิดสวิตช์จุดหนึ่งศูนย์จากยี่สิบเอ็ดแสดง
หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
คำอธิบายรูปภาพและไอคอนจุดหนึ่งหนึ่งจากยี่สิบเอ็ดแสดงรายการที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดจากยี่สิบเอ็ด
เราสามารถ เลื่อนหน้าได้โดยการที่จะใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นปัดลงเหมือนถ้าเราอยู่ในหน้าจอ
Pixel Launcher หน้าจอหลักหนึ่งจากสี่
หน้าจอหลักเนี่ยครับ อ่าผมอยู่ที่หน้าจอหลักผมอยู่ที่สามนิ้วปัดขึ้นปัดลงตอนนี้เรายังอยู่ที่เลื่อนอยู่ใช่ไหม
คำแนะนำเกี่ยวกับอักขระ
อ่าเดี๋ยวนะครับเลื่อน
คำ
อ่าเดี๋ยวหาเลื่อนก่อน
อักขระการดำเนินระดับเสียงการเลื่อน
อ่าแล้วผมหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
หน้าจอหลักหนึ่งจากสี่
นะครับ
แสดงรายการที่
อ่าปึ๊บเดี๋ยวนะครับขอขออนุญาตกลับหน้าหลักก่อนนะ
หน้าแรกหน้า
อ่าเดี๋ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแรกไหม
วัดมีพายวันพฤหัสบดีที่ห้ากรัมไก่ความเร็วเลื่อน
อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่าอยู่ที่เลื่อนผมหนึ่งนิ้วปัดอ่าปัดขึ้น
หน้าจอหลักสองจากสี่
เนี่ยครับหนึ่งนิ้วปัดลง
หน้าจอหลักหนึ่งจากสี่ไลน์
ก็สามารถเปลี่ยนหน้าได้เลยผมลองเอาไปใช้กับแอปพลิเคชัน TikTok ครับอืม ผมเอาไปใช้กับแอปพลิเคชัน TikTok ปกติเราจะต้องใช้ สอง นิ้วลากลูดขึ้น สอง นิ้วลูดขึ้น สอง นิ้วลากลงเพื่อทำการเลื่อนคลิปไปที่คลิปไปข้างหน้ากับคลิปคลิปก็ถัดอ่าคลิปต่อไปกับคลิปก่อนหน้าใช่ไหมครับ ตอนนี้เราสามารถใช้ หนึ่ง นิ้วปัดขึ้น
หน้าจอหลักสองจากสี่ Facebook มีการแจ้งเตือนศูนย์รายการ
อ่า เนี่ยใน ในการเปลี่ยนคลิป ของ TikTok ได้เลย เออ แต่มันก็ยังแบบ เออ ยังเราต้อง หนึ่ง นิ้วแตะตรงกลางหน้าจอก่อนนะ ให้อ่าอยู่โฟกัสตรงกลางของคลิป TikTok แล้วให้ตัวควบคุมการอ่านเนี่ยอยู่ที่เลื่อน แล้วก็ หนึ่ง นิ้วปัดขึ้นเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนคลิปเปลี่ยนคลิปได้ เออ มันก็ทำให้เราใช้งานแบบ หนึ่ง นิ้วได้ไม่ต้องใช้ สอง นิ้วนะครับผม นี่ก็เป็นอะไรที่เจอมาว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเลื่อนเนี่ยมันมีอยู่ในไอ้นี่นานยัง แต่ว่าเมื่อมันมันมีเอ่อผมเพิ่งเจอผมก็จะนำมารวมข้อมูลตรงนี้ว่าเออมันจะเป็นประโยชน์เอาไปใช้ใดใดเอาเอาไปใช้ได้กับเอ่อการพวกแอป Reel อ่า TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เราสามารถใช้ หนึ่ง นิ้วปัดขึ้นปัดลง เหมือนเหมือนกับการใช้งานทั่วๆไปได้เลย ไม่ต้องไปนั่ง สอง นิ้วถูอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ หนึ่ง นิ้วปัดขึ้นได้เลย แล้วก็ตัวถ้าเราเข้าในการตั้งค่า TalkBack นะครับ อันนี้อันนี้ยังเป็นตัวทดสอบอยู่เนาะก็เลยลองไปว่าตัวปรับแต่งท่าทางสัมผัสเนี่ยเราดูตรงไหนที่มันไม่ได้กำหนดนะครับท่าทางใดก็ตามที่ไม่ได้กำหนดเนี่ยเราสามารถเข้าไปเลือกแล้วผมลองเลือกเป็นคำอธิบายภาพนะครับ อย่างเช่น
หน้าแรก
อ่าอย่างเช่น
ChatGPT
อ่าเนี่ยไอคอน ChatGPT ผมอยากรู้เนี่ยหรือเราอยู่ที่รูปภาพอะไรก็ตามที่เพื่อนส่งไลน์ส่งอ่าอยู่ใน Facebook อย่างเงี้ยหรือว่าอยู่ใน Messenger อย่างเงี้ยเพื่อนส่งรูปมาแล้วเราเอ๊ะอยากให้เขาอธิบายเพิ่มเติม ผมไปตั้งค่าไว้ว่าท่าทางสัมผัสเนี่ยกดปุ๊บให้เป็นคำอธิบายภาพเลย ผมไปตั้งจริงๆผมอยากจะลองเปลี่ยนเป็นหนึ่งนิ้วขึ้นแล้วเลี้ยวขวานะเพราะปกติผมชอบใช้หนึ่งนิ้วลงแล้วเลี้ยวขวาเป็นเมนู Talk เมนูของ TalkBack ใช่ไหมครับหนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยเป็นเมนูคำให้อธิบายภาพเลย อย่างตอนนี้ผมโฟกัสอยู่ที่ ChatGPT
รา ChatGPT
เนี่ยผมตอนนี้ผมไปตั้งมาก่อนว่าเป็นสี่นิ้วแตะสามครั้ง ตึกตึกตึกเนี่ยเขาก็จะตุ้ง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 
ตรวจพบรูปภาพปิดภาพแสดงโลโก้ของ
เนี่ย
ChatGPT ซึ่งเป็นแบบอักษรสีขาวบนพื้นหลังสีดำ โลโก้มีรูปวงกลมสีขาวภายในวงกลมสีดำ รูปวงกลมสีขาวแสดงภาพหกเหลี่ยมห้าเหลี่ยม ซึ่งเหมือนกับการถักเปีย หรือปม ด้านล่างวงกลมมีคำว่า ChatGPT เป็นแบบอักษรสีขาว
นะเห็นป่ะเราก็จะรู้แล้วไอเทมไอคอนหรือรูปภาพที่เพื่อนส่งมา ว่าอาจจะมีผู้ชายผู้หญิงถ่ายอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับผมอ่าอันเนี้ยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ามันมันอาจจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าเอ่อใช้วิธีการบันทึกหน้าจอ พอบันทึกหน้าจอปุ๊บในการอ่านบางอย่างอย่างเช่น
ปิดปุ่ม
นะตรงตรงเนี้ยบางทีมันก็
Pixel Launcher
แปลมันบางทีมันก็อธิบายมาเป็นภาษาไทยเลย บางทีก็อธิบายของผมเป็นภาษาอังกฤษผมเลยยังเอ่อยังงงๆอยู่ ก็ต้องบอกว่าพอมันเป็นตัวทดสอบตัวเบต้าเนี่ย แต่พอเราได้ยินประมาณนี้ว่ามันอธิบายเป็นไทยแล้ว และใช้งานได้กับทุกที่ด้วย เอ ไอ อย่าง Gemini เนี่ย มันมันเริ่มรู้สึก โอ้โห เออ TalkBack เรา มามี เอ ไอ มาใช้งานร่วมแล้ว Google ส่ง Gemini ส่ง เอ ไอ มาใช้งานร่วมกับ TalkBack แล้วนะ มันมันเริ่มที่จะมีหนทางที่จะ โอ้โห เจอภาพนั้นเพื่อนส่งมา เจอภาพนี้เพื่อนส่งมา อย่างเช่น อาจจะไปตั้งไว้ว่า อ่า หนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวา หรืออาจจะไปตั้ง สามนิ้ว อ่า ปัดอะไร เปลี่ยน อย่างเช่น สามนิ้วปัดซ้าย บางทีไม่ใช้อย่างเงี้ย สมมุตินะ อ่า หรือเอา อย่างผมเนี่ย สี่นิ้วแตะตึกตึกตึกสามครั้งเนี่ย อย่างผมอยู่ไอคอน
รา
ลาเนี่ย เออ ไอคอนลาคือยังไง ผมก็ไม่ต้องไปนั่งเข้าเมนู TalkBack แล้วปัดหาคำอธิบายภาพ ผมก็ใช้คำสั่งท่าทางนิ้วสัมผัสเนี่ย เปิดเลย ผมสี่นิ้วแตะสามครั้ง ตึกตึกตึก เนี่ย แล้วก็รอฟังอย่างเดียวว่า
ตรวจพบรูปภาพ
เนี่ย ตรวจพบแล้ว
ปิดรูปภาพนี้แสดงไอคอนของโปรแกรมบีบอัดไฟล์ชื่อ รา ซึ่งมักจะมีลักษณะเป็นกล้องสีขาวที่มีสายรัดหนังสีน้ำตาล วางอยู่บนพื้นหลังสีดำ และมีคำว่าราอยู่ด้านล่าง
อ๋อ เหรอ รูปภาพของไอคอนตัวนี้เป็นอย่างนี้ คือถ้าเราอยู่ที่ผมต้องขออนุญาตไม่ได้เอารูปพงรูปภาพมานะครับ เพราะบางทีมันมีความเป็นส่วนตัวก็เลยเอาไอเทมไอคอนที่เราผ่านก็ได้ หรือบางทีคุณอยู่ที่รูปโปรไฟล์ของเพื่อน ดูซิเพื่อนคุณเนี่ย เนี่ยของผมน่าจะเป็นรูปผมเนาะ แต่บางคนก็ใช้หน้ารูปดาว รูปหมา รูปคิตตี้ รูปอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ปัดขวามาที่ปุ่มปิดนะครับ
ปิดปุ่ม
นี่ก็
Pixel Launcher
เอ่อเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่พบมาว่าตัว TalkBack เวอร์ชันสิบห้า ตัวทดสอบ อืม ก็ถือว่ามีอะไรที่ว้าว เพราะว่าตัวว้าวสุดนี่คือ Gemini นะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ย ตัว punctuation หรือพวกที่ พวกสัญลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งก็เพื่อนๆสามารถอยู่ในการตั้งค่า TalkBack แล้วก็ไปในส่วนของการพูดรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งว่าจะเป็น จะเลือกทั้งหมดส่วนใหญ่บางส่วนอะไรที่เขาบอกว่ามี แต่ผมเองก็ต้องบอกว่า ยังวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปตรงนู้น เพราะว่าว้าวกับเรื่องของ Gemini ตรงนี้มากกว่าว่าเออ Google ครับ นี่คือนี่คืออะไรที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ถ้าได้ใช้ฟีเจอร์ของคำอธิบายภาพแบบเต็มๆ แบบอัตโนมัติทั้งไอคอน ทั้งรูปภาพข้อความเมื่อกี้ที่ผมยังโหลดไม่ได้ ถ้ามันใช้ได้เต็มรูปแบบเนี่ยเออมันจะสนุกและตื่นเต้นมากขึ้นแค่ไหน หรือบางอย่างเราควรเปิด บางอย่างเราควรปิด เดี๋ยวคงจะต้องมาเรียนรู้และทดลองไปด้วยกัน ขอบคุณข้อมูลนะครับ จากคุณสุรพงศ์ ขอบคุณข้อมูลจากคุณวัชรินทร์ที่เอ่อผมได้พบเจอในกลุ่มเรียนรู้เรื่อง ไอ ที ทาง ไลน์ แล้วก็แบ่งปันตัว เอ พี เค มาให้ลองติดตั้ง ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับคนที่พอมีความรู้ที่อยากจะทดลองนะครับ ก็ถ้าใครมีความรู้ทดลองก็ไปลองกันได้ แต่ว่าถ้าใครที่จะรอตัวเต็มทั่วไปก็คงอีกไม่นานแล้วล่ะ ก็จะได้ใช้นะครับ กับตอนนี้กับเริ่มต้นกับคนที่ไม่ใช่ Samsung ก่อน เพราะ Samsung จะเป็นผ่าน Galaxy Store ตัวนี้มันจะเป็นตัว เอ่อ TalkBack ตัวทดสอบที่อยู่บน Play Store นะครับ แต่มันมันมีการแบ่งปันกันในรูปแบบของไฟล์ Android Package นะครับ ก็ลองนำไปเอ่อเขาเรียกว่าเรียนรู้ศึกษาก่อนที่เราจะได้ใช้กันในเวอร์ชั่นที่จะมาตัวเต็มเร็วๆนี้กันนะครับ วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กับผมซีโชคต้องขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม